ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นชุมชนย่านอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ย้อนเวลาหาอดีต ในย่านพระประแดง แผ่นดินหลากวัฒนธรรม
ร่องรอยชีวิต
ตอนที่มาใหม่ๆนะครับเราก็มาอยู่กันประมาณสัก230 กว่าปี
บรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนาน
หลังจากที่เราอยู่ได้ประมาณช่วงรัชกาลที่ 3 หรือว่าปลายรัชกาลที่2นะครับช่วงนั้นมอญก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเหตุที่ว่าเรามีสงครามหรือมีข้อพิพาททางการเมืองกับต่างประเทศพอสมควรนะครับ มอญเข้ามาอยู่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องไงครับเพราะเหตุที่ว่าต่างคนต่างมาอยู่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นชาติเดียวกันหมด
เป็นพยาน
ผ่านภาพเก่าและเรื่องเล่าร่วมสมัย จากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รักในแผ่นดินถิ่นเกิด ช่วยกันสืบค้นรวบรวมเรื่องราวดีๆในอดีตผ่านภาพถ่าย เพื่อนำมาบอกเล่าผ่านสื่อ
สร้างเพจนครเขื่อนขันธ์ปากลัดพระประแดงขึ้นมาใน Facebook พอคนเข้ามาอ่านเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายและก็ไปทีละตอนทีละเรื่องได้ ทีนี้ใครจะโพสต์ก็โพสต์ได้
เขาก็เล่านะตั้งแต่เราเด็กๆแล้วบอกว่าเอ้ยพระประแดงบ้านเราเนี่ยมีกองถ่ายทำหนังฮอลลีวูดมาถ่ายนะโดยเฉพาะบรูซลีเราก็ได้ยินมานานแล้ว
และกิจกรรมประเพณีปัจจุบัน
อยากได้กี่ก้าวคะ
19ครับ
ให้เล่นท่าอะไรดีครับ
ให้เล่นท่าขิมเติงค่ะ
ผ่านพ้น ค้นพบ วิธี แตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทาง
ติดตามได้จากสารคดี ผ่านพ้นค้นพบ